คุณอรทัยสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่อรทัยถามเรื่องผู้รับเหมาทิ้งงานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงพี่จ้างเขาทำอะไรครับ
อย่างนี้จะทำไงดีคะ
พี่จ้างเขาทำอะไรอะครับ
ทาสีบ้านค่ะ เขามาบ้างไม่มาบางทีเขาเบิกเงินไปตลอดเลยเหลืออีก11,000หมดแล้ว
มีสัญญาว่าจ้างกันไหม
ไม่มีค่ะ ได้แต่แฟนเขียนไว้เฉยๆแล้วเขาก็เป็นผู้เซ็นค่ะ เป็นบ้านของลูกแต่ฉันเป็นคนจ่ายเงิน
อ๋อก็ ว่าให้เขามาทาสีให้ตกลงราคากันเท่าไหร่ครับ
เออ รวมค่าห้องเก็บของด้วย65,000ค่ะ
65,000ปรากฏมาบ้างไม่มาบ้างไม่เสร็จเสียทีแล้วเลยเวลากำหนดสัญญาข้อตกลงหรือยัง
ไม่ มันไม่ได้ทำอย่างนั้นนะคะ ไม่ได้ทำมีสัญญา คือทำแล้วก็เขาจะเบิกไงก็เบิก
ไม่ได้กำหนดเวลาแล้วเสร็จใช่ไหมก็ตกลงกันเองอะนะพูดง่ายๆแต่เขียนเซ็นชื่อกันเอาไว้เขาก็ลงเซ็นชื่อว่าโอเคเราจ้างเขาเขาก็รับจ้างนะแต่ว่าไม่ได้กำหนดวันเวลาแล้วเสร็จใช่ไหมครับ
จ้า จ้า จ้าจ้าจ้า จ้าตั้งนานแล้วตั้งแต่เดือนกุมภาแล้ว
ผ่านมาแล้วกี่เดือนอ่ะ กุมภามีนาเมษาพฤษภานี่ก็5 เดือนนะเนาะไม่เสร็จเนาะ
จ้า
ถามว่าทำยังไงได้บ้างให้เขาต้อง
จ้า
จะให้เขามาทำให้เสร็จหรือจะให้เขาเอาเงินมาคืนหรือยังไง
ไม่ฉันอยากก็ต้องการให้เขาให้แต่ทีนี้เขาคงไม่มีตังค์อะค่ะ แต่เมื่อวานที่เขามาแล้ววันนี้ไม่มาอีกแล้ว
โอเคฟังอาจารย์นะครับเชิญครับอาจารย์ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ปกติสัญญาจ้างทำของนะครับก็ไม่ต้องมีรูปแบบครับพี่ถนอมตกลงกันด้วยวาจารับปากกันก็ด้วยวาจาก็ได้นะครับแต่ว่าจริงๆงานการที่คุณพี่บอกจริงๆเวลาคุยกันเนี่ยนะครับมันต้องมีเวลาเสร็จเหมือนที่พี่ถนอมถามนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ครับว่าตกลงกัน2 เดือนนะทาสีบ้านแค่นี้ผมทาอะไรตั้ง2 เดือนอะอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องบอกว่ามีเวลาเสร็จนะครับถ้ามันเลยเวลาแล้วนะครับงานถ้าบอกว่าจ่ายเป็นงวดงวดเท่าไหร่ยังไงอ๋อเงิน60,000
จ้า
บาทผมออกให้ซื้อสีก่อนและที่เหลือผมก็จ่ายค่าแรงงวดสุดท้ายนะสมมติเป็นอย่างนี้ตกลงกันปรากฏแล้วก็เอาเงินเราไปแล้วนะครับส่วนมากเขาเบิกเกินนั่นแหละเขาเบิกไปซื้อสีด้วยเบิกไป
จ้า จ้า
อันนี้จ้างค่าของค่าแรงใช่ไหมครับเขารับเหมาไปทั้งหมดเลย
รวมหมดเลยค่ะ
ไม่ใช่ โอเคครับ60,000นะครับเป็นอย่างนี้ก็อยู่ที่คุณพี่แล้วแหละครับ
65,000 ค่ะ
อยู่ที่คุณพี่แล้วล่ะว่าหนึ่ง
จ้ะ
นะครับกำหนดเวลาชัดเจนเลยคุณต้องมาทำให้ฉันเสร็จภายในวันที่เท่านี้ ถ้าไม่มาทำวันที่เท่านี้งานเหลืออยู่แค่นี้มันต้องเสร็จภายใน20 วันถ้าไม่เสร็จฉันจะบอกเลิกสัญญาและเอาเงินคืนนะครับเอาเงินคืนไม่พอบ้านหลังนี้ได้ค่าประโยชน์ใช้งานหรือยัง
จ้ะ
ฉันจะต้องไปเช่าอยู่ที่อื่นฉันต้องเสียโอกาสในการใช้บ้านหลังนี้หรือเปล่า ถ้าเสียก็ไปว่ากันเรื่องความเสียหายจากการไม่ได้ใช้ประโยชน์ในบ้านเวลาเราเจรจาที่สคบก็เป็นอย่างนี้ครับพี่ถนอมบอกว่าเขาจะเข้ามาอยู่บ้านเขาต้องไปเช่าอยู่ที่คอนโดอยู่เดือนละ
จ้ะ
5,000 แล้วคุณมันไม่ทิ้งงานให้เขาเขาต้องคิดเดือนละ 5,000 ก็ถูกแล้วเพราะเขาเข้าบ้านใหม่เขาไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความเสียหายที่ผมยกตัวอย่างให้ดูด้วย บอกเลิก
จ้ะ
กำหนดวันให้เขาทำให้เสร็จยื่นคำขาดเลยถ้าไม่เสร็จภายในวันที่เท่านี้ฉันจะบอกเลิกสัญญาจ้างคนใหม่ ส่วนที่เหลือถ้าคนใหม่มาจ้างและคิดแพงกว่าของเก่าเท่าไหร่อย่างไรส่วนต่างฉันจะคิดกับคุณ นะครับนั่นคือสิทธิ์ของเรานะครับคุณพี่นะครับ
ตอน จ้ะ
ได้
ตอนนี้เงินก็ไม่มีแล้วค่ะเหลือเงิน10,000
นะครับ
กว่าบาทมีเท่าไหร่ก็
อืม
ให้เขาไปหมดนะคะ
อืมเขาไม่มีหมายถึงว่าคนที่รับเงินไป
ก็ถูกครับก็อยู่ที่ ครับ
ผู้รับจ้างหรือว่าคนจ้างไม่มีเงินแล้วเนี่ย
คนไอ้ผู้ไอ้คนพานะคะเขาเบิกเงินที่ฉันก็ให้เขาไปสงสารเขาอะค่ะ
เราไม่มีเงินแล้ว
แล้วเขาก็ไม่มาเหลือเงินอีก10,000 บาท
ไม่มา อืม
11,000 หมดแล้ว
คือ ครับ
บ้านก็ยังไม่เสร็จ
ครับ
ก็ที่พี่ถนอมถามคุณพี่เมื่อกี้ครับว่าจะให้เขามาทำให้เสร็จไหมคุณพี่บอกเขาไม่น่าจะมีเงินเอาเงินฉันไปจ่ายหมดแล้วแล้วคุณพี่ยังจะให้เขาทำไหมครับ
ครับ
ถ้าเขาทำเขาต้องไปซื้อวัสดุจากที่อื่นมานะ
อยากให้เขาทำให้เสร็จแต่ฉันก็ไม่มีเงินแล้วค่ะ
อืม
ครับ ถ้างั้นคุณพี่ต้องบอกเลิกสัญญานะครับแล้วก็ไม่ต้องให้เขาทำแล้วหลังจากนั้นพี่ต้องไปจ้างคนอื่นมาทำให้เสร็จแล้วคราวนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราต้องไปเรียกเขาจากเขาอะครับที่เหลือเงินคุณทำมาแล้วเท่าไหร่เอาเกินไป
คนรู้จักกัน ครับ
20,000 เขาต้องคืนมา 20,000 นะครับแล้วฉันต้องไปจ้างคนใหม่ที่เหลือคนใหม่ก็คิดฉันเพิ่มฉันก็ขาดไปอีก 10,000 นะครับฉันก็เรียกเธอ 30,000 เอาคืนมานั่นคือสิทธิ์นะครับ
แล้วอย่างนี้เขาไม่มีเลยค่ะ
เอาอันนั้นคนละส่วนครับพี่เพราะอันนี้เป็นเรื่องสิทธิ์ที่พี่ถามผมนะครับส่วนจะยึดทรัพย์
ไม่มี คนละส่วนใช่ อันนี้เป
จ้า
ได้หรือไม่เป็นอีก็เรื่องหนึ่งครับผม
นความผิดในทางแพ่งใช่ไหมครับอาจารย์
เป็นความแพ่งครับพี่ถนอมครับผิดสัญญาจ้างทำของครับ
จะไปแจ้งความให้ตำรวจมาจับเขาก็ไม่ได้นะเป็นความผิดในทางแพ่ง
ไม่ได้ครับพี่ถนอมครับไม่ได้ครับ
เอาอย่างนี้ครับพี่อรทัยครับผมเข้าใจแล้วว่าที่พี่ถามเนี่ยพี่อยากจะเอาให้มันจบง่ายๆว่าเขาไม่ทำเนี่ยมาให้เขามาทำได้ยังไงไปบีบบังคับเขาไม่ได้แหละก็มีทางเดียวก็
ค่ะ ใช่ จ้า
ทำสัญญากำหนดให้เขาให้แล้วเสร็จชัดเจนเมื่อไม่แล้วเสร็จก็ ยกเลิกการจ้าง แล้วก็เรียกค่าเสียหายนะครับถามว่าจะได้ไหมพี่ก็บอกเขามีเงินเขาไม่มีเงินแล้วเราจะทำยังไง
อืม ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องปล่อยเข้าไปแล้วครับพี่ครับมันไปทำวิธีนอกกฎหมายไม่ได้ที่อาจารย์อธิบายเนี่ยคือวิธีตามกฎหมายใช่ครับเป็นทำได้ครับพี่แต่พี่จะเลือกจะไม่ทำนะฟังดู
ทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่ครับ
<laughs> เลือกจะเห็นใจเขาอะนะ
นะ
ก็ขอร้องเขาแหละเฮ้ยมาทำซะเถอะ
ฉันอยากจะทำให้เขาเสร็จนะคะ
ใช่ใช่ เอานะคุณพี่อรทัยขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณคุณค่ะสวัสดีค่ะ